สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องไทยซ่าครับ วันนี้เราไม่ได้ไปไหนเลยครับ อยู่บ้านมาเกือบเดือนหนึ่งแล้วฮะ ติดห้องวันนี้ทำยำมะม่วงกินครับ พิษโควิด-19 ทำเอาเราไปไหนกันไม่ได้ อยู่ห้อง จนเบื่อแล้ว อยากทำงานมากเลยตอนนี้ ใครออกไปข้างนอกก็ ระวังระวังตัวกันหน่อยแล้วกันครับ <coughs> ช่วงนี้มัน จำนวนคนป่วยก็เยอะขึ้นทุกวันละ ผมก็ไม่ได้ไปไหนครับ อยู่ห้อง นี่อยู่มาก็เกือบเดือนหนึ่งละ ไม่ได้ไปทำงาน อร่อย ใครที่จะหา <coughs> ของกินอะไรกินก็ยัง พอหาได้นะครับ ห้างเขาก็ไม่ได้ปิด เซเว่นก็ยังเปิดปกติ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปตุนหรอกครับ อาหารไม่ต้องตุน ซื้อมากินปกติฮะ <coughs> ไม่ต้องไปหาตุนอะไรแล้ว ไม่ขาดตลาดแน่นอน ซื้อไข่ ซื้อมาเยอะ เดี๋ยวไข่ก็เน่า ไม่ต้องตุนครับ ซื้อทีนึงสัก10 ฟองก็พอแล้ว เอาแค่กินหมด กินพอเถอะ อาทิตย์หนึ่งหรือว่าสัก3 วันซื้อทีนึงประมาณนี้ ไม่ต้องไปตุนเยอะครับไข่ เอามาไว้เก็บไว้นานๆเน่า ออกไปก็ <coughs> ใส่หน้ากากอนามัย ยืนห่างจากคนอื่นสัก1 เมตร เมตรครึ่งประมาณนี้ฮะ เอาง่ายๆเลย1 เมตรน่ะพอดี หล่นมาเก็บขยะพอดีเลย <laughs> ได้จังหวะจริง ส่วนคนที่กลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะฮะ ขอความร่วมมือนะฮะ กักตัว 14 วัน ถ้าอยู่ในบ้านก็ไม่ต้องออกไปไหนเลยจนกว่าจะครบ 14 วัน รอดูอาการตัวเองก่อนครับ <coughs> อย่าเพิ่งไปเที่ยวไปกินเหล้ากินอะไรสังสรรค์ ไม่ต้องรีบ แล้วกินแน่นอนเหล้าอ่ะ นี่ก็ไม่รู้จะไปไหนครับ กินข้าวทำกับข้าวกินที่ห้อง ช่วงบ่ายบ่ายมาก็ทำเนี่ยกิน ยำมะม่วงกิน นี่ถ้าอยากไปซื้อกับข้าวก็คงได้สั่งกลับมากินที่บ้าน ชีวิตคนกรุงเทพครับช่วงนี้ <coughs> ลำบากหน่อย แต่ก็ทนเอา สู้ๆฮะ เดี๋ยวเราก็ผ่านไปได้ อากาศร้อนๆกินของเผ็ดๆ <laughs> เหงื่อออกดีมาก มาเล่าไม่มีอะไรครับ นั่งกินไปพูดไป มันอยู่ห้องเฉยๆครับ ห้องก็แคบๆไปไหนก็ไม่ได้ ไม่รู้จะทำอะไร น้ำมันก็ถูกถูก <laughs> ไม่ได้ไปไหน ไอตอนไปขับรถบ่อยๆ มันก็แพง พอช่วงโควิดมาโอ้โหน้ำมันถูกมากเลย เหลือ 17 บาทมั้งตอนนี้ B10 นะ <coughs> ผมก็ใช้ B10 ถูกดี ของใช้แล้วก็ขี่ได้ปกติ แต่อาจจะต้องเปลี่ยนกรองดีเซลบ่อยหน่อย เปลี่ยนเร็วขึ้น ไม่ใช่บ่อย เปลี่ยนเร็วขึ้นกว่าเดิม ว้าย เผ็ด นะครับ งานก็ให้ทุกคน ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลคนอื่น คนรอบข้าง เราจะผ่านวิกฤตช่วงนี้ เอาอยู่ที่ตัวเรานะฮะ กักตัวอยู่บ้านช่วยเจ้าหน้าที่ คนที่เขาทำงานหนัก งั้นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องไทยซ่านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย